เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหนูน็อตคู่คู่นะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Paladins ที่มีพรมวิเศษไม่ใช่ ก็เป็นเกมคล้ายๆแนว Overwatch นะครับ ภาพสวย gameplay ไม่แพ้ Overwatch เลย ก็มาเล่นกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ก็ฉายเดี่ยวนะครับ แหมจะมาถึงก็เจอเลย เพื่อนยังโหลดไม่เสร็จ เราก็มาเล่นกันก่อน
Select a champion.
จะเล่นอะไรดี ท่านอาจจะใส่ support อ่า ตัวนี้มันน่ารักดี จิ้งจอก เดี๋ยว มีคนเลือก support แล้ว อืม เราควรที่จะเล่น damage ดีไหม damage ละกัน
Customize your champion.
โอ้ย ด่านนี้ ไม่เคยเล่นซะด้วย อ้าว สงสัยเจอโหลด เอาใหม่แล้วกัน อุตส่าห์เลือกซะดิบดี
Choose your champion.
มา ดูซิจะมีใครเล่น support ไหม ถ้าไม่มีเราจะเล่น อืม
Ten seconds remaining.
ล็อก support ไว้ก่อนแล้วกัน
Customize your champion.
นะจะยังไงกันเนี่ย วันนี้จะได้เล่นไหมครับ
Select a champion.
มา ตัวนี้ก็น่าเล่นแต่ยังไม่ปลดล็อก support ครับ อืม จัดได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ support ดีอีกตัวหนึ่งเลย เคยจับอยู่ประมาณ สองรอบ
Customize your champion.
ก็เป็นตัวยิงไกลนะครับ แหมด่านที่คุ้นเคย แหมฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดา เรามาดูกันว่าตานี้เราจะ
After we win?
ชนะไหม เอ่อ สาย support ใช่ไหม support support เอา heal มาก่อนละกัน แท้แดน แท้แดน
The battle is about to begin.
โอ้เราได้แท้งมา อ่ะ โอกาสชนะสูงอยู่ ตัวนี้ก็จะมีตัวยิงธรรมดานะครับ หกนัด
Five, four,
แล้วก็ skill Q เป็น
three,
heal
two, one.
ไปกันเลย
So it begins.
อ้าวติดติดติด วู้ฮู้ ส่วน ulti เป็น ulti ช่วยเพื่อนที่ดีมากนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตัวนู้นมาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยล่ะ
What you'll remember my
เปิดบรัก ซุ่มยิงไหมครับ กดแบ็คแล้วก็เปลี่ยน เรียบร้อย ฮิวไป โอ้มาเร็วจังวะ ยิงมันอู้ โอ้ เดี๋ยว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  support ต้องอยู่แนวหลังครับ แต่ทางจะไม่หมูซะแล้ว
I am
Okay, who wants an autograph?
ยิงไปเลย
This interesting.
แม่งไม่ตาย เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเพื่อน เพื่อนเข้าไปเพื่อน
Overtime.
โห เกาะมันเยอะกันมากอ่ะ
Stop the payload. Enemy killing spree.
โอ้สองมันได้
No problem.
โอ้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  โอ้ยตัวโกงงั้นเลยอ้าย
Let's make this interesting.
มา เข้ามา Defend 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 อย่าเข้ามา
The spirits do not rest.
เพราะทำไมพลังไม่ลดเลยล่ะ อ๋อ อันติ ตายไปซะ โอ้ยถึกจังอ่ะ ตายไป
Five in a row.
Behold the dragon's fury!
ตายไปอย่าดันเข้ามา
Fifteen seconds remaining.
สิบสองวิเว้ย
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
โอ้ย
Overtime. Six, five, four, overtime.
overtime
Enemy killing spree.
เสียใจอ่ะ อ่า เกมแรกก็แพ้เลย โอ้โห ตัวนู้นนี่ เลือดมันลดกันบ้างหรือเปล่า <laughs> มาครับ เอาใหม่ เอาใหม่
Point spawning in fifteen seconds.
สู้เขา สู้เขา ไอ้ลูกพ่อ สิบวิ มา
Five, four, three, two, one.
ไป หมูเฮา ควบม้าไปเลย ให้ support นำได้ไง ตายแล้ว
Let's make this interesting.
เฮ้อเฮ้อ เมียนติเว้ย มา ตาเราคืนบ้าง
Ooh, rough.
อย่าให้มันมาพร้อมกันอ่ะเพราะโหเลือดแต่ละตัวนี่แบบว่าเอาจ๋า เอ้ยมายิง support ทำไมลง
Overtime.
มา มา มาครับมา มาว่ะตานี้มาว่ะ มาว่ะ
I am
Escort the
ไป
made.
You rock!
เฮ้ยมีโลกัน โอ้ เต่าไปกิน สวยงาม ฮิวครับ ฮิวตายไป ขอคืนบ้างล่ะ ตายไป มา
Not quite yet. Let's make this interesting.
อย่าเข้ามา อะไรอะไร พวกเยอะเว้ย
Played.
สวยงาม ไปเรียบร้อย อืม วู้ฮู้ เอาดิ หมูน็อตก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับ
Spawning in fifteen seconds.
เจ็ดวิ
Five, four, three, two, one.
ไป หมูเฮาโคตรมาไป คิคิเหมือนเดิม จุดเดิม
I did most of that.
เรียบร้อย มันจะถูกยิง คิวยิงไม่ถึงอะฮะ ฮะ ฮะ คิดว่ายิงไม่ถึงอ่ะ
I can't right now. Let's make this interesting.
เอาหลงหลงเลย หลงเลย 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 กลาย
Overtime.
กลายเป็นโกดักหลงเลย <laughs> กลายเป็นโกดักงงเลย เอาไป บอกแล้วซับตัวนี้มันโคตรโกง ถ้าเกิดนี่เกิดเกิด เรียบร้อย เรียบร้อย ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย ไอปลาหวาน ขอยิง ขอยิงหน่อย ตายสักทีเถอะ เรียบร้อย ไปไปไป ฮิวไป ฮิวไป ส่งฮอนคูไป
Let's make this interesting.
เงิบทั้งทีม เงิบทั้งทีม Victory แม่ชนะอย่างใสสะอาดใช่ไหมครับคุณผู้ชม อ่า เวลสี่แล้ว อ่า เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า ได้เลยเอ่ย ชู มีระบบเปิดกล่องด้วย เอาละครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Paladins หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมนะครับ ก็ สดชื่น สดชื่นละ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย